มีโรคที่ทำให้เราหลงรักแมวหรือไม่ แล้วคุณเป็นโรคนี้อยู่หรือเปล่า ก็อาจจะนะ และก็น่าจะเป็นไปได้มากกว่าที่คุณคิด เรากำลังพูดถึงโรค ทอกโซพลาสโมซิส โรคนี้เกิดขึ้นจากเชื้อ ทอกโซพลาสมา กอนดีไอ เช่นเดียวกับปรสิตทั่วไป ทอกโซพลาสมาอาศัยอยู่ในสัตว์เจ้าบ้าน และใช้เป็นที่สืบพันธุ์ให้กำเนิดลูกหลาน เพื่อที่จะสืบเผ่าพันธุ์ เจ้าปรสิตนี้จะเข้าไปควบคุมสมองของแมว เหยื่อสัตว์ฟันแทะของมัน และยังอาจรวมถึงนกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ ซึ่งก็รวมถึงมนุษย์เราด้วย มีการบันทึกถึงการติดเชื้อชนิดนี้ในมนุษย์ตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ เราพบตัวอย่างในมัมมี่ ทุกวันนี้ประชากรหนึ่งในสามของโลกติดเชื้อปรสิตนี้ และพวกเขาส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ตัว ในคนที่สุขภาพดีนั้นเชื้อมักจะไม่แสดงอาการแต่อย่างไร แต่ถ้ามีอาการนั้นก็แค่คล้ายกับเป็นหวัดอ่อนๆ แต่นั่นเป็นอาการทางกายภาพเท่านั้น ทอกโซพลาสมายังเข้าไปอาศัยในสมองของเรา และยังเข้ามาแอบเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราด้วย เพื่อจะทำความเข้าใจว่ามันทำเช่นนั้นไปทำไม เราต้องมาดูกันที่วงจรชีวิตของปรสิตนี้ ในขณะที่ปรสิตนี้สามารถเพิ่มจำนวนได้ในสัตว์เจ้าบ้านหลากหลายประเภท มันสามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้เฉพาะในลำไส้ของแมวเท่านั้น โดยลูกหลานของมันหรือโอโอซิสจะแพร่ออกมาพร้อมกับมูลของแมว แมวเพียงตัวเดียวสามารถแพร่โอโอซิสได้ถึงร้อยล้านโอโอซิส ถ้ามีสัตว์อื่นเช่นหนูกินโอโอซิสนี้ไปโดยไม่ตั้งใจ มันจะเข้าไปยังเนื้อเยื่อของหนู และเจริญเติบโตสร้างถุงน้ำในเนื้อเยื่อ และถ้าหนูตัวนี้ถูกแมวกินเข้าไป ถุงน้ำในเนื้อเยื่อก็จะปล่อยลูกๆของปรสิตออกมา ที่จะผสมพันธุ์เพื่อสร้างโอโอซิสใหม่ เป็นวงจรชีวิตของมันสืบไป แต่ปัญหาของมันก็คือโดยปกติแล้วหนูจะพยายามหลบหลีกแมว ทำให้วงจรนี้ไม่สมบูรณ์ ทอกโซพลาสมามีวิธีแก้ไขปัญหา ปรสิตนี้บุกเข้าไปกับเม็ดเลือดขาวเพื่อไปยังสมองของหนู ซึ่งพวกมันสามารถเข้าไปรบกวนสมองส่วนที่สร้างความกลัวต่อผู้ล่าตามธรรมชาติ สัตว์ฟันแทะที่ติดเชื้อนี้จะประมาทมากขึ้นและตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวช้าลงกว่าเดิม ที่น่าแปลกที่สุดก็คือหนูพวกนี้จะชอบฉี่ของแมว ซึ่งทำให้มันมีโอกาสที่จะเจอกับแมวได้มากขึ้นด้วย และช่วยทำให้วงจรชีวิตของปรสิตครบวงจรสมบูรณ์ และปรสิตนี้ทำเช่นนั้นได้อย่างไร แม้ว่าเรายังไม่ทราบแน่ชัดถึงกลไกที่แท้จริง แต่ว่าปรสิตจะไปเพิ่มโดพามีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทในสมองที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการอยากรู้อยากเห็น ดังนั้นแนวคิดหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือปรสิตนี้ไปจัดการกับสารสื่อประสาท สัญญาณเคมีต่างๆที่ควบคุมอารมณ์ แล้วผลลัพธ์คืออะไรล่ะ มันก็คือการดึงดูดเข้าสู่ความตายนั่นเอง แต่หนูไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ชนิดเดียวที่ได้รับผลของปรสิตนี้ มนุษย์และสัตว์อื่นๆก็สามารถติดเชื้อนี้ได้ เราอาจบังเอิญกินโอโอซิสนี้เข้าไปผ่านทางน้ำที่มีเชื้อ หรือผักผลไม้ที่ไม่ได้ล้าง หรือจากการเล่นทราย หรือการเปลี่ยนทรายในกระบะของแมว นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงไม่ให้คนที่ตั้งครรภ์เปลี่ยนทรายในกระบะของแมว ทอกโซพลาสมาทำให้ทารกพิการได้ เรายังสามารถได้รับเชื้อทอกโซพลาสมาผ่านการกินเนื้อที่ไม่สุกที่ได้มาจากสัตว์ที่ได้รับโอโอซิสเข้าไปก่อนหน้านั้น และปรสิตนี้สามารถเข้าไปป่วนสมองของเราได้เช่นกัน การศึกษาต่างๆ ได้พบความสัมพันธ์ระหว่างทอกโซพลาสมาและโรคจิตเภท โรคอารมณ์สองขั้ว โรคย้ำคิดย้ำทำ และการใช้ความรุนแรง มันยังทำให้การตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างช้าลงและสมาธิลดลงอีกด้วย นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมการศึกษาหนึ่งจึงพบว่าคนที่มักประสบอุบัติเหตุจราจรมีโอกาสมากกว่าเกือบสามเท่าที่จะมีเชื้อทอกโซพลาสมาอยู่ในร่างกาย ถ้าอย่างนั้นปรสิตนี้เข้าควบคุมสมองของเราในแบบที่ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ทางวิวัฒนาการ เพื่อทำให้แมวผู้ล่ากินเราอย่างนั้นหรือ หรือว่าสมองของเรานั้นใกล้เคียงกับสมองของสัตว์ฟันแทะมากพอ จนทำให้วิธีทางการประสาทที่ล่อพวกมันเข้ามามีผลต่อเราเช่นกัน หรือว่าทอกโซพลาสมาเป็นสาเหตุที่ทำให้คนมากมายรักและเลี้ยงเจ้าเหมียว อย่างไรก็ตามเราก็ยังต้องศึกษากันต่อไป เพราะการศึกษาเมื่อไม่นานมานี้ยังขัดแย้งกับแนวคิดที่ผ่านมา แต่ไม่ว่าอย่างไรทอกโซพลาสมาก็ได้ผลประโยชน์จากมนุษย์ เพื่อเป็นหนึ่งในปรสิตที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ไม่ใช่เพียงแค่เรายอมให้เจ้าแมวมาอยู่ร่วมโต๊ะกินข้าว หรืออยู่บนเตียงกับเรา การเลี้ยงปศุสัตว์และสร้างสังคมเมืองที่ดึงดูดสัตว์ฟันแทะได้ทำให้มีสัตว์เจ้าบ้านอีกหลายพันล้านตัว และคุณกับเจ้าแมวของคุณก็อาจรวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย